สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับ กลับมาถึงบ้านเจอกล่องปริศนา กล่องปริศนากล่องนี้คืออะไรเอ่ย หนักอยู่ดิ ระวังแตกด้วย
แก้วนะ
ฮะ
แก้ว
บอผมไม่ได้สั่งอะไรนะ ไม่ได้โทรสั่งไม่ได้โอนตังนะ
ระวังแก้วแก้วไอ้กินไปเนี่ย
คุณแสงเทียนชัยคำหาร บางกะปิกทม
ได้
ฮะ
กินเขาได้
กินแล้วกินแล้ว ส่งมาผิดหรือเปล่า เพื่อนส่งอีหยังมาให้วะ มาลุ้นกันว่าเป็นอะไร เป็นหนักๆไหม ฮึบ จึบเอา กล่องแล้วก็มีกล่องยังอีกลุงเปี๊ยะ คุณวีรศักดิ์ คุณท็อปแท็บ รามคำแหง ไม่อย่างน้อปากมาโจมขึ้นก็ดูหำไม่อย่างว่าสองกล่องวะ ว่าได้สั่งอีหยังนะวะ อ๋อรู้แล้ว
อ่า
เบอร์ดี้
โอ้ยกาแฟ
กาแฟเบอร์ดี้
เออคืออันนี้ยังไม่ซื้ออยู่
บแมนเขาจะส่งมาให้พี่ทำโฆษณา เพราะว่ากาแฟเบอร์ดี้นะครับ เขา อ่า ได้ติดต่อให้ผมเป็นช่องโฆษณากาแฟเบอร์ดี้ครับนี่ นะครับเขาก็เลยส่งมาก็ว่าอยู่โอ้ย นี่ครับเบอร์ดี้สามสิบกระป๋อง นะครับ เริ่มต้นวันดีๆด้วยกาแฟเบอร์ดี้ ผมดื่มเบอร์ดี้ก่อนออกทำงานทุกวัน เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ อายิโนโมโตะ <laughs> นี่ครับก็ ตกลง say hello อยู่ครับ ตกลงทำโฆษณาให้กับเบอร์ดี้ครับ อ่า ก็จะเป็นในแนวแบบว่าเปิดเขาส่งบอกส่งมา แล้วก็รอดูเบอร์ดี้ ถ้าส่งเบอร์ดี้มา ลองพูดสิ ฉันเริ่มฉันเริ่มต้นวันดีๆด้วยกาแฟเบอร์ดี้ค่ะ เขาเขามีกำหนดไว้ว่า ต้องดื่มกาแฟเบอร์ดี้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน <laughs> ดื่มก่อนนอน <laughs> ตาข่อยนี่ซ้ำน้อยไข่หมดแล้ว <laughs> ตาเรียกโซโลแล้ว
กินกาแฟอันนั้นมันยังเขาเคียง
เออ
บ่ปลาทุเรียน
เออก็ให้น้องกินน้ำทุเรียน กลัวมันไข่หำผ่ากับบ่ปานทุเรียนน้อยครับ <laughs> แม่นไปเกตมองวัดไอ้เพิ่น เอาไปเกตเราเอาเทเลอร์ไปย้ายรถ เอาคำ ย้ายรถมาพุทธาให้ย้ายนี่เด้ เพราะว่าไอ้สิตีคู่ โตก็เอารถมาเกียดอยู่ในวัดให้เพิ่น ไอ้เดไอ้ดิตีคู่ถ่าตีคู่ของน้องสาถ่า เสียเอิญพ่อหนาขามาขับรถให้ครับ นี่ครับกาแฟเบอร์ดี้ครับได้เจอกันแน่นอนภายในเดือนนี้แหละ เขากำลังทำอ่า วิดีโอให้อยู่ นะครับรอดูได้ครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีตัวเอง สวัสดีค่ะก่อน ข้าปากโจโล <laughs> สวัสดีครับ